ที่อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า ตอนนี้รู้สึกละครฟินมาก
คุณจะบอก
หยุด คู่นี้ฟินมากเพราะละครเขากำลังมา เรื่องนี้เลยเล่ระตีพระเอกนางเอกคุณชอน คุณชอนกับ
ชอนนูโว
เอสเธอร์ชอนจินดาโชค ชอนนูโว
ชอนจิดาโชตด้วยเป็นจิดาโชต
คืออย่างนี้ทั้งคู่เนี่ยเขากลายเป็นคู่จิ้นฟินไปแล้ว
คู่จิ้น
เพราะว่าบทบาทแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าเคมีเข้ากันเหมือนคุณบอยกับคุณต้นหอม
โอ้แต่แล้วทำไมคุณบอยคุณต้นหอมไม่ได้เล่นช่องวันมั่งเนาะ
เล่นแล้วโอ้โห นี่ มีคนเมาส์ว่าตอนนี้ค่าตัวถูกอัพสูงลิ่วเลยนะครับผมไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ต้องไปถามกัน
ค่ะ
และต้องไปถามด้วยว่ากระแสคู่จิ้นที่มาในจอขนาดนี้นอกจอจะว่ายังไง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่เขาลงอินสตาแกรมเนี่ยคุณหมากปริญมาแอบแซวนะว่าเอ๊ะเป็นแฟนกันเหรออะไรอย่างงี
เห็น เออ แน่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 แล้วเอสเธอร์เขาน่ารักด้วย
้ ข่าวนี้ไม่มีมูลไม่ได้นะเออแล้วจะมี ละครต่อให้แฟนๆได้ฟินกันต่อไหมฮะแล้วก็ต้องไปถามเอสเธอร์ด้วยว่า
เออ
ถ้าณตอนนี้อยากยังอยากที่จะเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ
happy ดีไหม
คือถ้าภายในอนาคตเราคิดว่าเราอยากจะไปเซ็นกับที่ไหนอะไรยังไง ก็คงต้องต้องรอดูอีกทีค่ะ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยค่ะ คืออย่างที่บอกคือพอเราเพิ่งหมดจากสัญญาแล้วเราก็ยังอยากเรา happy อยู่ที่ว่าเราการมีงานเข้ามาเยอะๆ มีงานให้เราได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนดีกว่า คือทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
เอ่อจริงๆเอ่อเราเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนครับว่าเราทั้งคู่จะกระแสแรงขนาดนี้ แต่ว่าเราก็คุยกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้จัดการเอสทั้งผู้จัดการชอนว่าอ่าในเมื่อคนให้การตอบรับดีขนาดนี้ แน่นอนเราก็ดีใจครับ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ก็ต้องอยู่อยู่ในในขอบเขตที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ panic หรือว่ากลัวกังวลอะไรเรารู้สึกเออ happy ดีกับงานที่ออกมาครับ
เยอะขนาดไหนครับงานที่ติดเข้ามาติดต่อเข้ามา
งานคู่ใช่ไหมครับก็ค่อนข้างเดือนนี้ครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ลามไปถึงเดือนหน้านะครับ
ถือโอกาสอัพค่าตัวเลยไหมครับ จุดตรงนี้เพราะว่าแบบงานคู่กระแสแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่หรอกครับเนาะ
ไม่ค่ะนี่ต้องต้องอยู่ที่ผู้จัดการด้วยค่ะค่ะ
อืมใช่ครับแล้วแต่งานความเหมาะสมของงานนะครับว่าว่าแค่ไหนอะไรเราเราไม่ไม่มาโก่งค่าตัวด้วยเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถามถึงสถานะด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไง
กับงานจิ้นนอกจออะไร ค่ะ
เออครับ
ก็
เป็นไปได้ไหม
ยังไงจ๊ะกระแสจิ้น
จิ้นนอกจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ผมก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับแล้วก็ตอบต่อหน้าเขาทุกครั้งว่าเออผมเอ็นดูเขานะครับเอ็นดูเขาจริงๆแล้วก็ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราเหมาะสมเขามีอะไรปรึกษาผมผมก็ให้ให้ความช่วยเหลืออย่างดีแล้วก็ตอนนี้เราทำงานกันอยู่เรื่อยๆจุดประสงค์หลักของเราคือการทำงานน้องก็ยังเด็กน้องเขาก็บอกผมเสมอว่าเอาเรื่องงานเป็นหลักก่อนนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเราได้เจอกันอีกยาวอยู่แล้วดังนั้นก็ดูแลกันไปในแบบแบบพี่ๆน้องๆที่สนิทกันแบบนี้ก็ดีครับก็ดี
ที่ของเราเหมือนไปเตะตาพี่หมากปริญค่ะ เป็นแฟนกันตอนนี้เห็นหรือยังคะ
อันนี้หนูเห็นค่ะใช่
เป็นยังไงครับ
จริงๆคือตอนแรกหนูไม่ได้เห็น เพราะว่าคอมเมนต์ของพี่เขาเยอะมากซึ่งพี่เขาก็มาบอกอะไรแล้วก็เห็นจากข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขำๆดีค่ะ เหมือนแซวกันมากกว่าค่ะ
เอ่อก็ติดตามกันตอนต่อไปนะสำหรับคนที่กำลังจิ้นอยู่น้องฌอห์ณกับเอสเธอร์ อ่า